เนาะ
อะไร อย่าตอนนี้อย่าลืมใส่ลิงก์นะ
น่าจะมาเบียด
เดี๋ยว
อืมอืมอืม
ใส่เดียวใส่เดียวใส่เดียว
แค่ตายแล้วโหขึ้นเยอะเลย
เอาเลยใส่เดียวใส่เดียว ก็คือเราใส่เดี่ยวได้หมดอะ อายุมันก็ไม่เกี่ยวแต่เราใส่เดี่ยวได้หมด ตอนนี้พี่เลื่อนหน่อยมากเลย โอ้โห อืมต้องไปเจอไอ้นักเวทที่กระจอกมาก เดี๋ยวเดี๋ยวไม่กระจอกเลย โอ้ยตายโอ้ยเลือดเหลือสองเม็ด เดี๋ยวเดี๋ยวได้เหลือสองเม็ด โอเค ก็งงอยู่นะ โอ้โหไม่เลือดเยอะกว่าดิ
โอ้ยไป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 
เล็งไป
โอ้ไฟเยอร์เออร์บอล
หือโกงกันมากเลย พี่จัดการโคตรเยอะหนูเอาน้อยๆไป แค่นี้ก็จะตายหมดแล้วอะ
เปรี้ยวทางซ้าย
หน้าทางขวา มันก็มีแค่ทางเดียวเนาะ
มีสองทางบนบ้านหรือเปล่า
หมายถึงน้องอะมีแค่ทางเดียว
ก็เผื่อว่าพี่จะทางซ้ายฝนก็ไม่ต้องพูดอะไรเลย
อืมเออเออ คลิปนี้ยาวน่าดู
ก็ตัดให้มันสั้น
เออเหรอ เพิ่งรู้เลยเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตอนนี้น้องขอเอาทางขวา
ไม่ ให้ดูดิ
น้องตายน้องตาย ไอ้นี่มันแย่ง นี่ก็ดาบดีเหมือนกันนะเนี่ยมันดีเหมือนกันนะเนี่ย เป็นแล้วไหนนะพี่ซู น้องขอเอาทาง ขวา
ไม่เดี๋ยวพี่ปกป้องเฟิร์นเอง
ตายฮะ
ไม่
แต่งตัวก็แต่งตัวได้บ้ามากเลยหนู
ลาก่อนนะ
เฮ้ยรู้สึกมันโหดตามเลเวลอะ
ใช่อันนี้ปรับเป็นแบบ เราเลเวลสูงขึ้นแล้วไง อันนี้มันก็เลยปลดล็อกแบบไม่ใช่ easy แต่เป็น medium แบบปานกลางก็เลยโหดขึ้น ปกติกระดูกมันปกติกระดูกเลือดประมาณสิบเจ็ดอันนี้เลือดสี่สิบสอง มันไม่โหด
ปกติเลือดกระดูกมันเท่าไหร่นะ
ประมาณสิบเจ็ด เพราะเขาปรับมาให้มันยากอ่ะปรับให้มันแบบเล่นไว้สนุกอ่ะแต่ก่อนเราเล่นไม่ค่อยสนุกเพราะว่าเราโหดเกิน
อืมอายุไม่เกี่ยวแต่หนูก็ใส่เดี่ยวได้หมดไอ้เชี่ย เลือดสามพัน
เฮ้ยมันเสกลูกน้องได้
เฮ้ยเราทำมันไม่ได้เลยอ่ะ อังไป อังตาย
เร็วขึ้นอีก เราแค่สะกิดมันอะ
ไม่สกิลแล้วเลือดมันลดเยอะแล้ว สู้คนมันอะ พี่ฟิวต้านไว้แป๊บนึงต้านไว้แป๊บนึง มาแล้ว
ว้าว
เอ๊ะตาน้องก็ยื้อไว้ได้อยู่นะ
ย่า ย่า กระโดดหน่อย
เฮ้ยเย็ดแค่
ได้วุ้นหัวดอก ไม่มีทาง
หกนาทีกว่า
มันล่ออะเพื่อน
ก็รอครับ
นางล่อครับ นี่วุฒินี้อุ้ยหมื่นยี่สิบเลยอะมากกว่าพี่ตั้งห้า
เอ้ย พี่ตีขาเท่าไหร่ พี่ตีขาเท่าไหร่
สิบห้า
ร้อยสิบ
พี่หยอบเลือดนะ เราจะได้ไม่ตาย
มันก็เช่นกันมันจะเอาให้มันหมดเลย เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปไหม
เออโคตรเจ๋งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ ปุ้งเฮ้ย ครั้งละยี่สิบสองจุดแปด ตอนนี้เงินเจ็ดพันนะฮะเงินรวยเงินเยอะมันรวยมันรวยมันห้ามันห้า
เราเล่นโหมด hardcore กันไหม
ได้ได้เอ้ยเอาหมดแล้วของก็มาดิครับก็มาดิครับ
ไปหนึ่งไปหนึ่ง ตั้งหลัง
ชวนชวนชวนคนมั่วๆเลย โอเคแค่นี้ก็หล่อแล้ว เอาเอาเอา easy เอา easy
Easy hardcore ไง
อืมไม่พี่ไปเอา easy ถ้าพี่ไปเอาหมดแบบปานกลางนี่เรื่องมาก็ตายแล้ว โอเคแห่งแล้วก็มันหาท่าคอนะครับ งั้นก็จะไปเริ่มกันเลย
อ่ะมาถึงนะสักที
นี่มาถึงดิ
ตอนแรกตอนนั้นที่เฟิร์นได้แบบอับบี้แล้วเฟิร์นก็มาถึงนะสักที
อ่ะด้านเดิม
หนะคำว่าหนะมาจากไหนมาถึงนะสักที
อ่ะ
คำว่าหนะอยู่ไหนไม่รู้ว่าหนะมาได้ไง
อ่ะด้านเดิม
พี่ไม่ได้ถามเรื่องนี้พี่ถามว่าหนะมาได้ไง
ไม่รู้
มาถึงนะสักที คำว่าหนะมันมาจากไหน
อ่ะ
เฟิร์นเป็นอะไรจะพูดแต่คำเนี่ย
ด้านเดิมเอาพูดต่อจากพี่
แล้วจะพูดต่อเพื่อทำไม
อุ้ยอุ้ย
เอา
มันทำไมเป็นไร เอา
อ๋อมัน teleport พลาดอะ
เอา น้องไปคนเดียว ไอ้
อ๋อ ออกมาก่อนออกมาก่อน
น้องจะสู้จนกว่าน้องจะตาย
แต่มันต้องใช้ผู้เล่นสองคน อะไร อ๋อ
What the fuck?
เขาให้กดออก
กดออกไม่ใช่ออกเกมเลยเหรอ
ออกเกมได้ไง จะให้ทำไงหืมหืม
โอ้ยหัวแตก
หืมตัวเด็กตัวเด็กทำเด็กทำเด็กหืมหืมโอ้ยอะไรเหรอ
เจ๊ โอเคนะตอนนี้จะมาเล่นเกมกันนะ โอเค ไป กดไปหาเอ่
ไม่ซื้อถึงได้สักที
อฟิลพี่ฟิลนะ ไป เออ บุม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 ตูมตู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  ตูมจะจะทำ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 ตูม จำทำตูม ตูม ว่าทีมันร้องไม่เป็น ถึง ถึงจะ เชิญเข้ามาเลยครับ โอเคนี่ได้ของใหม่มาก็อยากอวดเนาะโอเค โอเค S H H H จำ อ้าวไม่ได้มานะขอหรอ
อ่ะเปิดโหมด hardcore ไปแล้วนี่หว่า
นี่แหละฮะผลของคนที่ไม่ได้ดูเต็มที่
เอามันติ๊ก hardcore ไปแล้ว
ได้เหรอครับ ครับครับได้ครับ
ไม่เชื่อใจ
ครับ
เอามาเอาอะไรตรงนี้มาไว้ตรงนี้ก็เดินลำบากอีก
ก็จริงนะ
เอาวันนี้
โอ้ยเอ้ย หนูเอาทางซ้าย เออตาย
เชื้อมันอาจจะเป็น hardcore แต่เราแค่มองไม่เห็น
ไม่ได้ปัญหาคอมจะขึ้นให้เลย
นั่นแหละมันเกมมัน bug ไง
บ้า
มัน bug โหลดซ้อนอย่างเงี้ย
บ้า
หาว่าไม่เตือน
หมุนติ้วติ้วติ้ว ยังไม่ตาย แต่เลือดเหลือน้อยจริงๆนะ เราเข้ามาได้สิบห้าตัวแหละ
เดี๋ยวพี่ลุยคนเดียวเองเดี๋ยวคนตายหยุด
ทำไมอ่ะน้องตายแล้วจะเป็นไร
อืม ไม่อยากให้ไม่อยากให้น้องตาย ลุยเอง เก่ง อ่ะอียา จ้า ยา มาเร็วเพื่อน เออ
มัน
เพื่อน
มีเลือดเยอะกว่าฉันอีกนะ
เพื่อนดอกนายรออยู่ตรงนี้ ถึงฉันจะตายก็ไม่เป็นไร
ก็ดีนะ
เพื่อนนี้ มาลุยด้วยกันเถอะเพื่อน ป้าแล้วของแก ไม่เอามาช่วยกัน ป้ามาแล้ว
ขวาน้องตีแรงเราจะไปหาจับกลุ่มน้องฟันปุ๊บพี่เสือป้ามาปั๊บเลยนะ
พอน
โอ้ย ขอโทษทีนะ
ตายแล้วตายเลยอ่ะ
เข้าสู่ห้องบอส ทำไม
เฟิร์นหยุดพี่อยากตีแบบนั้นด้วย
ส่งไฟ ขึ้นว่าฉันอยู่ตรงนี้ ไปเลย ชึง เออ ฮะ หมวก ลองใส่ดีกว่าเพื่อที่
มึก
หมวก วูวูวู
อะไร เป็นไร
ไวครับ ตอนนี้ของในกระเป๋าโคตรเยอะ เช่นดาบ เยอะมาก เยอะโคตรเยอะ มาดูการตีของเรากันนะว่าเราจะตีของเราเท่าไหร่ เออ อืมอืมยี่สิบสองจุดแปดโอ้ก็ตีแรงนี่ เดี๋ยวมันมีคนคุยกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก๊อปตูส่งผมตู ได้ส่งผมตู อืมส่งผมตู เฮ้ยฟนกเจอคนกระจอกเลยว่ากูน้อยกว่า
เอ้ยรู้สึกดี
จ้าค่ะรู้สึกดีครับ
เจอคนกระจอกรู้สึกดีบอกเลยว่านิสัยเลวมากๆโอ้ย
ไป ไปก่อนได้เปรียบ
ไปแบบได้เปรียบ
คนนี้ได้ป่อนไปป่อนไปปือปานะปั๊มปั๊ม นี่หมดอะไร นี่หมดอะไร
เอาไม่ดูเองอะ
น่าจะไปลองให้พวกมันฆ่ากัน
ไม่เอาไม่ลองดิเฟิร์น มันก็อ่านเอาเองดิ
ต้องหาที่อ่านไม่เจอ
อยู่ข้างบนทางขวาไง
อ๋อหมดยาก หมดกลาง
โหมดโหมดปานกลาง
ไม่ใช่หมด hardcore
ฉันไปก่อนแล้วนะ
ใครกันแน่ที่จะได้ไปก่อน เพราะฉันแกะการเสร็จแล้วไงฮ่า
ฉันต้องหาเราไปก่อน
เฮ้ยทำไมพี่มีขวานโหดกว่าน้องอะ
ไม่ไม่โหดกว่านะ
ตีแรงกว่าเยอะเลย
พี่สิบห้าเฟิร์นเฟิร์นพี่สิบห้าเฟิร์นยี่สิบเฟิร์น
พี่ยี่สิบห้า
อะไรของเฟิร์นเนี่ยหูเป็นไรเปล่า กวนกันหรือไง ฮะ กวนกันหรือไงเฟิร์น
ไม่รู้
ไม่รู้อะไรสรุปได้กวนกันไหม
ไม่
พี่บอกว่าพี่สิบห้าเองนี่ก็ตียี่สิบห้าอยู่เลย
สิบห้าน้องได้ยินว่ายี่สิบห้า
บอกไปนั่นแหละ ฮ่าฮ่าฮ่าฉันไปก่อน
อืมเจ้าเพื่อนบ้านี่ยี่โดนแน่ยี่
ฮ่าฮ่าให้นายจัดการตรงนี้ไปเลยละกัน
อืม เนี่ยฮ่าฮ่า
ฮ่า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 
อืมฉันไม่ยอมนะหรอก
เหลืออีกตัวหนึ่งเฟิร์น เหลืออีกตัวหนึ่ง
อืม
เฟิร์นฆ่าไม่หมด
ชิ
ดูตรงข้างบนมันน่าจะรู้นะว่าเหลืออีกตัว
ไม่ จะให้พี่ไปจัดการ
บ้าหรือเปล่าเฟิร์นนั่นมันฝั่งของเฟิร์นจะให้พี่ไปจัดการ
โอ้ย ฮ่า ฉันจะเอาทางนี้
เฮ้ย ยา ฮ่าฮ่าฮ่า ฉันไม่ได้กระจอกด้วย มาเด้
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันได้ไปก่อนฮ่าฮ่าฮ่า
แน่เหรอ
อ๋อ
งั้นแกก็ไปก่อนไป อยากไปก่อนแล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่
ยา
ตอนนี้ฉันเหมือนสะกิดมันอยู่เลย เสกออกมามันก็ตายหมดแล้วนะ เจ้าบอสว่า
เอ๊ะบ้าจริงอ่ะ
เพื่อนเดี๋ยวฉันช่วย
ยังอืม
เฮ้ยเชี่ย ชุดก็สวยมากเลยพร้อมกับกางเกงรองเท้าขาไอ้รองเท้ากางเกง
มาดูกันไหมว่าของใครจะดีกว่ากัน
ได้
ได้
ตัดยาวเนี่ยเรา อืมอืม เออ
นี่ พลังโจมตีหก
ของน้อง
พลังโจมตีสามของพี่บวกเลือดร้อยห้าสิบเพิ่มบวกเลือดแปดสิบพลังเวทเว้ยบวกสองพลังเวทน้องบวกเจ็ด ของพี่ดีกว่านะ
เงิน อืม
แต่ถ้าขายมันก็จะได้เงินเท่านี้เท่ากัน ของพี่ดีกว่าเพราะพี่ไม่ได้ใช้พลังเวทอยู่แล้วมันเป็นของพลังเวทโดยเฉพาะเลยแล้วเทียบกับชุดเกราะเก่าเฟิร์นนะ อันนี้ดีกว่า แต่ของ เฟิร์นยังไม่มีเคยมีเสื้อนี่หว่าลืมไป
งั้นฉันจะลองใช้สายเวทบ้างแล้วกัน ถ้าใส่ไปถึงผู้ความหล่อ เชี่ย คนนี้มันเลเวลเท่าไหร่ วี ไอ พี ด้วย เชี่ยเป็นคนใน วี ไอ พี นี่หว่า คนใน วี ไอ พี คนนั้นน่ะ ที่เชี่ยน้องเจอคนใน วี ไอ พี คน วี ไอ พี อ่ะมันเป็น วีไอพี
อืมบอกเลยตัดยาวอันนี้รอบสุดท้ายแล้วนะ
ได้ ขอให้มันถึงสามสิบนาทีเถอะ
จางมันเหลืองๆน่าจิ้มจริงๆเลย
ฉันขวา
ไอ้กระจอกพวกนี้นี่
<laughs>
ฉันเก็บจัดการหมดห้องนี้คนเดียวยังไหว
ก็เอาสิ
ดูชุดเกราะฉันสิ
ฝากนี่นะเจ้าบ่า
ได้เลย
แกตายในห้องนี้ตัวแกก็อย่างกระจอกแล้วกันนะ โอ้ขอบคุณนะบอดี้การ์ด
ตา ตานายแล้ว อันนี้เป็นเรื่องต่อจากเมื่อวานนะ ตานายแล้ว เนส
เนส
เอาก็ตกลงแล้วว่าเฟอร์นี่ชื่อเนส ฉันจะไปรออยู่ตรงประตูนะ
เฮ้ย
แค่นี้ก็จัดการไม่ได้
ก็เลือดฉันน้อยกว่าไง
จะบ้าหรือไง แผนนู่นแผนนี่นั่น
ก็แค่ไม่จัดการแค่นั้น
เนี่ยเดินอ่อนเอง
งั้นก็ฉันก็ พร้อมกันนะไฟ ตอนนี้ห้องนายตอนนี้ของนายนะ ฉันขอไปรอที่ประตูแล้วกัน เพราะต่อไปคือของฉันไงล่ะ จะการเร็วได้หรอนะ
ฮึด อ่า
อ๋ออ๋อ มีใครกำลังหาฉันอยู่เนี่ย
เฟิร์นเฟิร์นไม่ได้นิสัยแบบนี้
อ๋อ นาย
งั้นตาต่อไปของนายแล้วนะ
สิบห้าตัวเลย
นายจัดการไปแค่สองกองก็พอ เพราะเพราะครั้งนี้ฉันก็จัดการไปสองกองเหมือนกัน
ตายลงเอาซะได้
ไม่ไหวจริงๆด้วยนะ
อย่านั่นตัวของฉันนั้นเอาฉันเอาด้านหน้าก็ได้ นี่แต่อันต่อไปของนาย อย่ามายุ่งเกี่ยวกับห้องของฉัน
ขอโทษนะ
ไปตานายละ
ปกติมันเป็นนิสัยชอบกินอีกไม่ใช่เหรอ
งั้นก็ อ่ะต่อไปนอกห้องน้ำนะเฮ้ยเฮ้ยน่ากลัว
ไม่ได้ขี้ขลาด
เฮ้ย
ก็ ต่อไปห้องสุดท้ายแล้ว
เนี่ยเหรอห้องสุดท้ายโอ้ย
ต่อไปเป็นห้องบอส
มาสิวะ ตาย เลือดเยอะชะมัดเลย อ้า
เก่ง มันไม่ได้อะไรนะ
เหยียดแค่
ฮ่า จะออกก่อนเพื่ออะไร ไม่ขอ เกลียดเนาะ
แล้วพี่ไม่ผ่าเลย
เกลียดเนาะ
น้องจะให้สามดาว เอ้ยน้องจะให้สองดาว
ไม่รู้มีของตีแรงเหรอ อันนี้ไม่ตีแรงเท่าไหร่
สามดาวบ้านเลยจะตีไม่เด้ง
อาวุธใหม่ก็ไม่แรงเท่าอาวุธเดิม
น้องจะเพิ่มใส่ใน แบบ เลือด
ไอ้ของไร้ประโยชน์ไปให้หมดเลย
ถ้าของขายตรงไหน ขายของขายตรงไหน
ไม่รู้เลย
AFZ Anfield อืม จะขายดาบอันนี้ อันนี้ กับอันนี้ กระจกนี่ไป yes
ตีบวก
สไลด์ ไปตีบวกดีกว่า
เยอะ
อืม อืม อืม
นะของฉันแรงกว่าของนาย อ่ารู้สึกยังไงล่ะ รู้ฉันแรงกว่าของนาย อาวุธไหนอ่ะ
จะไปบอกให้ของกระจอก
อาวุธอาวุธอาวุธเฟิร์น แรงเท่าไหร่ ไหนดูหน่อย เขาไม่ให้ดูหรอ
สามสิบเจ็ดจุด
ไม่จะดูค่ามัน
ศูนย์ น้องไปเผลออัพให้ของ
ยี่สิบเจ็ดจุดห้า ของฉันสามสิบเว้ย ไม่เป็นไรเพื่อความเหนือ แต่ก็ไม่เป็นไรเพื่อความ ไปหยุดคลิปได้แล้ว เฟิร์นหยุดคลิปได้แล้ว